อาจารย์หนูเทพแตะเบี้ยไปครับกะว่าจะเอาเบี้ยตัวนอกกินเข้าด้านในให้เรือฝ่ายสีแดงตัวนู้นนะมีปัญหา สีแดงรู้ทันตบเรือทันทีครับจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวขอกินสักทีจะได้ไหมหมากฝ่ายสีแดงอยู่ไปก็กระไรก็เลยใช้เบี้ยกินตอบกลับมาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในบันทึกเกมนี้ที่ผมจะมานำเสนอแน่นอนครับเช่นเคยช่วงนี้เราอยู่กันกับอาจารย์หนูเทพยาวๆเป็นบันทึกเกมที่แกซ้อมในเว็บไซต์ playok นะครับซ้อมกับคุณบัสซ่านะเกมเกมเนี้ยครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นมือระดับสูงนะเป็นมือระดับแข่งขันแต้ม พันแปดร้อย พันเก้าร้อย กว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากและเขาเป็นเซียนหมากเม็ดซ้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเกมนี้ครับเช่นเคยคือบันทึกเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นในเว็บไซต์ playok แต่เพื่อมันง่ายต่อการรับชมเนี่ยก็เลยเอามาทำลงให้ดูในกระดานจริงนะครับในตาเดินแรกเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขามักจะเปิดเบี้ยหน้าเม็ดเสมอครับด้วยการเดินเบี้ยในตำแหน่งจอจานสามไปจอจานสี่ส่วนคุณบัสล่าเนี่ยเขาเดินเบี้ยลงมาครับเป็นหมากที่ทำท่าเป็นม้าซ้ายหรือเม็ดซ้ายนะโดยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาก็ไม่รู้ครับว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาจะเดินรูปหมากอะไรเขาก็เดินเม็ดไปก่อนเรียบๆนะ สีแดงเขาพยายามเดินม้าขึ้นมาครับสีขาวอาจารย์หนูเทพก็เดินเม็ดครับจังหวะนี้หมากฝ่ายสีแดงเดินเม็ดอาจารย์หนูเทพเดินโคนหมากฝ่ายสีแดงเดินเม็ดครับประจำตำแหน่งลบเป็นหมากเม็ดซ้ายนะพอเราเห็นรูปหมากเม็ดซ้ายเนี่ยแล้วทรงหมากเนี่ยเราขึ้นแบบนี้นะครับ อาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาใช้วิธีการเดินม้าขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยต้องมาดูว่าเขาจะใช้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางรับหรือว่าเขาจะใช้ม้าโยงขวารับฝ่ายสีแดงเดินม้าเทียมฝ่ายสีขาวเดินโคนครับ อาจารย์หนูเทพครับพอเดินโคนเสร็จคุณบรัสล่าครับหมากฝ่ายสีแดงเดินโคนตามบ้างครับหมากฝ่ายสีขาวครับอาจารย์หนูเทพเปิดเบี้ยขึ้นมากลางกระดานเป็นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางครับส่วนคุณบัสล่าเนี่ยเดินโคนครับจังหวะนี้สีขาวเดินโคนขึ้นมาเก็บบ้างครับหมากฝ่ายสีแดงครับทิ่มเบี้ยลงมาสกัดครับจากตำแหน่งคอควายหกมาคอควายห้าจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพขึ้นขุนทันทีครับทำไมเขาขึ้นขุนรู้ไหมเพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาเรือเนี่ยมาเล่นตรงกลางกระดานแล้วอีกอย่างหนึ่งเขายังไม่แน่ใจในตัวเองครับว่าเขาจะเดินปูสามเบี้ยแล้วขึ้นม้าโยงขวาดีหรือว่าเขาจะขึ้นเป็นม้าเทียมดีเพราะงั้นจังหวะนี้เขาเลยเดินขุนขึ้นมาก่อนหมากฝ่ายสีแดงเดินเบี้ยลงมาครับอาจารย์หนูเทพแตะเบี้ยไปครับกะว่าจะเอาเบี้ยตัวนอกกินเข้าด้านในให้เรือฝ่ายสีแดงตัวนู้นนะมีปัญหาสีแดงรู้ทันตบเรือทันทีครับจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวขอกินสักทีจะได้ไหมหมากฝ่ายสีแดงอยู่ไปก็กระไรก็เลยใช้เบี้ยกินตอบกลับมาครับจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวครับ เดินเป็นรูปหมากม้าเทียมสมใจอยากครับแต่ว่าเจอสีแดงครับปรารถนาอยากจะโจมตีเช่นกัน ไม่รู้ว่ายังไงนะครับเวลาเราเจอรูปแบบเบี้ยในลักษณะนี้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับถ้าคือถ้าเราไปเปิดสามเบี้ยตรงกลางกระดานเนี่ยเราจะเจอเจาะตรงกลางนะครับเพราะงั้นอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเลยชิงใช้จังหวะกินตัดครับ หมากฝ่ายสีแดงใช้วิธีการกินตอบครับ ผมอธิบายง่ายๆนะหมากรุกรูปแบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนสูตรคำนวณที่ผมสอนให้ลูกศิษย์ด้วยนะคือจังหวะที่เราต่อย ฝ่ายตรงข้ามไม่รับนะถ้าฝ่ายตรงข้ามรับเขาต้องมากินเบี้ยตัวนี้คืนใช่ไหมแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ต่อยบ้างวิธีการคำนวณเนี่ยเดี๋ยวบอกแป๊บหนึ่ง คือให้เรามองก่อน step แรก first step นะครับให้เรามองก่อนว่าไอตัวที่กินเข้ามาเนี่ยมันติดตารุกไหมอย่างฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกินเข้ามาติดตารุกไหมไม่ติดนะครับเท่ากับว่าเรายังไม่เป็นไร ฝ่ายของเรากินเข้าไปติดตารุกไหมถ้าติดโอเคเพราะว่าถ้าติดตารุกฝ่ายตรงข้ามเขาต้องแก้ตัวตารุกก่อน แต่อันเนี้ยคือไม่ติดตารุกทั้งคู่เพราะงั้นจะไป step ต่อไปครับไอ้กินเข้าไปเนี่ยออกได้ไหมไอ้ตัวเนี้ยที่กินเข้ามาเนี่ย มันออกได้ไหมหรือมันจะต้องตาย อ่า มันต้องตายนะครับเพราะงั้นคำนวณไม่ยากนะครับว่าสีแดงเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วแต่ตัวที่เรากินเข้าไปปั๊บ ปั๊บนะครับเลี้ยวซ้ายนะอย่าไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออกไม่ได้นะเลี้ยวขวาตายนะต้องเลี้ยวซ้ายนะไล่โคน อันเนี้ยพอเรากินเข้าไปเสร็จ สรุปแล้วมันออกได้พอมันออกได้เสร็จเรามาสรุปผลประกอบการว่ากำไรไหมสุดท้ายแล้วกำไรครับอาจารย์หนูเทพจังหวะเนี้ยเขาก็เลยชิงกิน เป็นเบี้ยหงายไปก่อนหมากฝ่ายสีแดงครับ ยังไม่พอฮะ ใช้เบี้ยหงายกินตอบครับจังหวะนี้ สีขาวครับกินบ้างและเป็นการกินไล่เรือด้วยสีแดงใช้เรือมากดครับหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพใช้ขุนกินเบี้ยหงายครับ หมากฝ่ายสีแดงกินบ้าง เจอรุกเข้าไปหนึ่งที โดยหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพครับ หมากฝ่ายสีแดงใช้เรือเนี่ยเข้ามาปิดครับเจอใช้เรือกินเรือครับ จังหวะนี้ครับคุณบัสล่าเนี่ยเขาใช้ ม้ากินคืนพอไปโดนม้ากินคืนเสร็จเนี่ย step ต่อไปก็ต้องรีบแล้วครับเพราะว่าการเดินเม็ดจังหวะเนี่ยมันเป็นตาเดินที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเจอสีแดงเนี่ยที่มาในลักษณะเนี่ยเม็ดออกไม่ได้เขาเลยทิ่ม เอาเม็ดออกไปก่อนเพื่อโดนไล่เนี่ยก็อย่างน้อยก็เลี้ยวซ้ายกลับมาได้นะเนี่ยฮะเหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกว่าเลี้ยวซ้ายกลับมาได้แต่เทียนที่จะถอยเม็ดนะอาจารย์หนูเทพเนี่ย ใช้เรือมาจับกินม้าก่อน หมากฝ่ายสีแดงไม่รอช้าครับ ใช้ขุนเนี่ยโยกขึ้นมาพอมาถึงตาเดินเนี่ยครับเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องถอยเม็ดลงมาด้านล่างแล้ว อาจารย์หนูเทพก็เลยชิงใช้จังหวะเม็ดเข้าไปบุกทันทีครับ ผมถึงบอกว่าไอ้ตำแหน่งหมากพวกเนี้ยมันต้องเป๊ะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับจังหวะที่เดินผิดแม้แต่นิดเดียวอย่างจังหวะนี้เอาม้ามาก่อนเอาเอาเรือมาก่อนมาจับม้าแล้วค่อยเดินเม็ดลากขึ้นไปเป็นตาเดินที่สวยงามมากครับสีแดงเดินโคนครับ หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพ ขึ้นเบี้ยมาครับมาผูกเม็ดไว้ฮะ สีแดงเดินม้าครับจังหวะนี้เจอหมากฝ่ายสีขาวขึ้นโคนครับทำให้ม้าเนี่ยไม่สามารถเดินได้ง่ายเลยนะ สีแดงเขาก็พยายามใช้เรือนะเตรียมที่จะส่งม้ามาแลกแต่ฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ใช้ตัวหมากเนี่ยมากันไว้พอดิบพอดีครับ สีแดงเขาก็พยายามที่จะฝ่าทลายตรงกลางออกมาให้ได้เพราะงั้น โครงสร้างเบี้ยที่ตัวหลักแกนหลักของการป้องกันของฝ่ายสีขาวนี่ก็คือเบี้ยตำแหน่งเนี้ยถ้าขาดเบี้ยตำแหน่งนี้ไปเนี่ยโคนของสีแดงเนี่ยจะเล่นได้ละ เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินผ่าหมากเข้าไปแลกครับเลยใช้เรือเนี่ยมากดกินม้าก่อน หมากฝ่ายสีแดงคุณบัสล่าเนี่ยเขาถอยม้าครับจังหวะนี้สีขาวเดินดีเลยนะ เดินค่อนข้างสวยงามเพราะว่าเดินเบี้ยเนี่ยเตรียมไปหงายแล้วสีแดงบอกเฮ้ยสามเบี้ยไม่พอที่จะให้นายกินออกมาใช่ไหมงั้นสี่เบี้ยแล้วกัน สุดท้ายแล้วครับเจอวิธีการนี้หน้าเบี้ยของฝ่ายสีขาวครับ ทิ่มขึ้นมาเลยครับก็อยากรู้ครับว่าจะแก้ยังไง เจอกินตัดเข้ามาครับสีขาวใช้เบี้ยกินตอบ สีแดงใช้เบี้ยกินตอบและสีขาวกินคืนครับ พอมาถึงรูปทรงเนี้ยเราสรุปชัดเจนครับว่าเม็ดสีแดงไม่ได้ใช้โคนสีแดงไม่ได้ใช้เนี่ยครับหน้าเบี้ยที่ทุกคนคู่ควรครับควรจะต้องรู้ไว้ครับคือบางอย่างเรากำลังทำบุกอยู่ด้านซ้ายมืออย่าเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาได้เล่นหมากรุกที่ดีคือหมากรุกที่ เราต้องได้โจมตีอยู่คนเดียวครับคุณบัสล่าเขาหนีขุนนะ จังหวะนี้ครับ เจอหงายเบี้ยครับ หมากฝ่ายสีแดงพยายามเดินม้าครับ และเจอหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพตามตีต่อด้วยการใช้เรือเนี่ย มากดม้าไว้ครับ สีแดงเขาก็พยายามมีความพยายามมากนะในการที่จะเอา ม้าเนี่ยมาเล่นครับ สีขาวอาจารย์หนูเทพต่อโคนทันทีครับเหตุผลก็คือว่าโคนตัวเนี้ยมันยืนผูกม้าอยู่นะครับถ้าเกิดว่าโคนตำแหน่งเนี้ย เอามากินเนี่ยจะเจอเรือกินม้าก่อนนะครับตรงนู้น หมากฝ่ายสีแดงเขาก็ไม่กินนะเขาใช้ม้าเนี่ยครับมาบีบบังคับครับจังหวะนี้ สีขาวดันโคนขึ้นไป เตรียมจะซัดม้าแล้วครับ สีแดงเขาก็เลยใช้ครับเรือเนี่ยมาผูกเอาไว้ก่อนแต่ก็มีความพยายามนะ แต่ก็ยังโดนเบี้ยหงายไล่ไล่เรืออยู่ดีนะครับจึงจำเป็นนะครับใช้เรือเนี่ยมาที่ริมกระดานจังหวะนี้ สีขาวก็เลยทำการฆาตกรรมม้าละสีแดงใช้ โคนกินโคนคืนครับเจอ เปิดมาหนึ่งทีครับด้วยเบี้ยหงายครับทำให้โคนเนี่ยมีปัญหาสีแดงเขาก็เลยใช้ขุนเนี่ยขึ้นมาผูกก่อนจังหวะเนี้ยเจอเรือกดเบี้ยครับ เป็นแต้มที่สวยงามมากเพราะว่าเป็นแต้มที่กันไม่ให้โคนสีแดงเนี่ยขึ้นมาได้แล้วเป็นการที่จะเปิดลุกในอนาคตด้วยแต่ว่ารูปทรงเนี้ย ยังไงสีขาวก็ต้องทนรับการโจมตีของฝ่ายสีแดงก่อน ตาเดินแรกเลยครับโดนเรือกดโคน หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพขึ้นขุนผูกโคนครับ เจอม้าเนี่ยไล่จับโคนนะพอเจอม้าไล่จับโคนเสร็จ สีขาวอาจารย์หนูเทพ เดินโคน footwork ขึ้นมาครับ สีแดงก็ปาดม้าลงมาสิครับรออะไรหมากฝ่ายสีขาวจังหวะนี้กินทันใดครับ ทำไมต้องกินเพราะว่าถ้าเกิดว่าสีแดง เผลอนะไปไปกินคืนแบบนี้เจอถอยเม็ดลุกจนนะครับ เพราะงั้นหมากฝ่ายสีแดงเนี่ย มีหรือว่าเขาจะไป เดินให้ลุกจนเขาก็ถอยใช่ไหม ผู้เล่นฝีมือระดับต้องพันแปดพันเก้านะครับ เจอกินลุกเข้าไปครับ ด้วยเรือกินเม็ดนะครับ สีแดงก็พยายามเดินขุนนะครับพอพยายามเดินขุนเสร็จ โดนลุกไปทีนึง สีแดงถอยขุนลงเรียบๆครับ พอถึงจังหวะเนี้ยสีขาวก็เริ่มพยายามที่จะเอาเม็ดเนี่ย มาล่อลุกจนละ คือตรงเนี้ยเขาทิ้ง เบาะแสบางอย่างครับเบาะแสนั่นก็คือ การให้เรือของสีแดงเนี่ย กดโคนแต่ว่าไม่มีทางกินได้หรอกเพราะว่า เรือเนี่ยผูกโคนเอาไว้อยู่ แต่คุณผู้ชมครับพอมาถึงตาเดินเนี้ย สีขาวใช้ม้ารุกขุนครับ หมากฝ่ายสีแดงคุณบัสล่าขอยอมแพ้ครับเพราะว่ารูปเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินต่อยากถึงจะแลกม้าแลกโคนแลกเรือไปทั้งหมดหมากสีขาวก็ยังเพียงพอต่อการไล่อยู่ดีครับแล้วพอมาถึงรูปทรงเนี้ย สีแดงจะต้องขยับขุนนะมาใต้โคนเจอลุก ตุ้ม อยู่ในสถานะลุกจนอีกต้องถอยโคนเนี่ยมาปิดถ้าถอยโคนมาปิดเจอเรือกินครับลุกไปทีหนึ่ง พอขยับมาในรูปแบบเนี้ย สีขาวขยับตุ๊กติ๊กนะมาผูกโคนนะ คือถึงแม้ว่าจะโดนแลกแบบนี้ครับ โดนแลกกันไป สีขาวก็ยังเหลือกองกำลังพอที่จะไล่ได้อยู่ดีนะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมงคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย